ครับผมกับ Noom Ae อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับผมตั้ง องศานะครับ ไว้ที่ แปดสิบห้า องศานะครับ สังเกตเห็นนะครับ แปดสิบห้ากระพริบนะครับ กดเลือกไว้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ แปดสิบสาม องศานะครับ พัดลมไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้หยุดนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้น แปดสิบสี่ แล้วนะครับ แปดสิบ ห้าจุดสอง นะครับ จะสังเกตเห็นไฟแดงขึ้นนะครับ พัดลมเริ่มทำงานหนึ่งครั้งนะครับ